สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่หกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องแสนสบายกินดีมีสุขนะคะ หน่วยนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ อาหารดีมีประโยชน์ การทำความสะอาดมือ สุขนิสัยในการขับถ่าย การทำความสะอาดปากและฟัน และการทำความสะอาดร่างกายนะคะอ่าข้อแรกนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีมีประโยชน์ก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตขึ้นแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วย อาหารของเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า หมู่นะคะ ดังนี้นะคะ หมู่ที่หนึ่งจะเป็นโปรตีนนะคะ โปรตีนก็คือเราจะได้จากเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่นเนื้อหมูปลาไก่ ไข่ไก่ และก็นมนะคะ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตก็จะได้จากข้าว แป้ง น้ำตาล ขนมปังต่างๆ อันนี้จะให้พลังงานนะคะ หมู่ที่สามเกลือแร่ เกลือแร่เราก็จะได้จากผักต่างๆ มีทั้งผักสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะคะ อ่าหมู่ที่สี่ก็จะเป็นวิตามิน วิตามินเราจะได้จากผลไม้ต่างๆที่เด็กทาน ฝรั่ง กล้วย สับปะรด แตงโม ส้มอย่างนี้นะคะอ่ะหมู่ที่ห้าก็จะเป็นไขมัน ไขมันตรงนี้เราก็จะได้มาจากพืชและสัตว์ เช่นไขมันจาก อ่าน้ำมันหมู เนย น้ำมันมะพร้าว เป็นต้นนะคะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วครบห้าหมู่เด็กๆก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการทำความสะอาดมือนะคะ ประโยชน์ของการทำการล้างมือก็คือทำให้มือของเราเนี่ยสะอาดปราศจากเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดด้วย ดังนั้นเด็กๆจะต้องล้างมือกันบ่อยๆนะคะ การล้างมือก็จะมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดขั้นตอนนะคะ ดังภาพเลยอ่ะขั้นที่หนึ่งฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ ขั้นที่สองถูหลังมือ อ่ะแล้วก็ซอกนิ้ว ขั้นที่สามฝ่ามือถูฝ่ามือกันอย่างนี้ อ่ะขั้นที่สี่ฝ่ามือถูหลังมืออย่างนี้นะคะ ขั้นที่ห้าอ่ะ ล้างหัวแม่มืออย่างนี้ ข้อที่หกอ่ะปลายนิ้วถู ล้างปลายนิ้วอย่างนี้ และขั้นที่เจ็ดอ่ะถูวนรอบๆข้อมือนะคะ นี่ก็จะเป็นการล้างมือทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะ ล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆปราศจากเชื้อโรคนะคะ ต่อไปสุขนิสัยในการขับถ่ายก็คือการใช้ห้องน้ำห้องส้วมให้ถูกวิธีเวลาเด็กๆปวดท้องหรือปวดฉี่นะคะเหมือนทุกครั้งที่เรามาอยู่ห้องเรียนเด็กๆก็จะขออนุญาตคุณครูเข้าห้องน้ำเมื่อเข้าห้องน้ำแล้วเด็กๆเวลาขับถ่ายเด็กๆจะต้องนั่งบนโถชักโครกตรงนี้นะคะอ่าเราจะไม่นั่งฉี่หรือตรงพื้นต่างๆนะคะ เราจะนั่งอยู่ในโถตรงนี้พอหลังๆหลังจากที่เด็กๆขับถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็จะต้องกดน้ำเพื่อชำระล้าง โถส้วมของเราให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างมือก่อนออกมาจากห้องน้ำนะคะอ่าเพื่อป้องกัน เชื้อโรคต่างๆแล้วก็เป็นการ ใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธีนะคะ ต่อไปการทำความสะอาดปากและฟันอ่าปากและฟันก็คือเวลาเด็กๆรับประทานอาหารทานนมทานขนมไปแล้วมันอาจจะมีเศษขนมของหวานต่างๆซึ่งอาจจะติดอยู่ตามฟันของเราทำให้ฟันของเราผุได้ดังนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องอ่าแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะก็คือตื่นมาเช้าเด็กๆก็จะแปรงฟันละก่อนที่จะทำอะไรเลยและเราอาจจะไปครั้งหนึ่งคือก่อนนอนนะคะแต่ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนหลังจากที่รับประทานอาหารกลางวันแล้วคุณครูก็จะให้เด็กแปรงฟันก่อนนอนกลางวันด้วยนะคะ อุปกรณ์แปรงฟันก็จะมีแก้วน้ำแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนะคะแปรงสีฟันยาสีฟันแปรงให้ถูกหลักแปรงขึ้นแปรงลงนะคะบ้วนปากล้างปากให้เรียบร้อยนะคะนี่ก็จะเป็นการทำความสะอาดปากและฟันของเด็กๆนะคะ อ่าต่อไปคือการทำความสะอาดร่างกายการทำความสะอาดก็คือการอาบน้ำนั่นเองหลังจากที่เด็กๆตื่นมาแล้วเด็กๆก่อนจะมาโรงเรียนหรือจะไปไหนก็แล้วแต่เด็กๆก็จะต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยถูสบู่ เช็ดตัวให้แห้งทาแป้งแต่งตัวที่สะอาดก่อนไปทำภารกิจต่างๆหรือใช้ชีวิตประจำวันและเด็กๆก็จะอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือก่อนนอนนะคะ เราจะอาบน้ำด้วยกันหมดสองครั้งคือตอนที่เราตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเป็นการทำความสะอาดร่างกายที่เราไป เล่นมาทั้งวันและอาจจะมีคราบเหงื่อคราบไคลที่ติดอยู่ ถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำเด็กๆก็อาจจะ มีแผลได้หรือเชื้อโรคอาจจะมาเกาะทำให้เกิดเป็นแผลและอันตรายได้นะคะ ค่ะเราก็ได้เรียนจบไปแล้วนะคะทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกันเลยเด็กๆกลับไปทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะอันนี้เราก็เรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะในสัปดาห์นี้ก็มีทั้งหมดห้าใบงานด้วยกันได้แก่การปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอาหารหรือขนมนะคะตามจินตนาการของเด็กๆระบายสีภาพมือระบายสีภาพเด็กเข้าห้องน้ำระบายสีเด็กแปรงฟันพร้อมกับ ติดหลอดเพื่อให้เป็นฟัน ของรูปภาพการ์ตูนตรงนั้นด้วยนะคะรวมไปถึงใบงานสุดท้ายก็คือผลสีภาพใบไม้นะคะเด็กๆชมคลิปแล้วปฏิบัติตามได้เลยนะคะและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ